UgPhone แอปสำหรับปล่อยบอทฟาร์มเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้บริการเช่ามือถือบนคลาวด์เหมาะสำหรับคนที่มีบัญชีเกมหลายบัญชี แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียวนั่นเองนะครับ ถ้าคุณใช้ UgPhone เนี่ยคุณจะสามารถฟาร์ม ไอ ดี ได้แบบยาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เปลืองไฟไม่เปลืองเน็ตแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอด้วยนั่นเองนะครับ มีหลายแพ็กเกจให้เราเลือกซื้อนะครับ มีหลายสเปคให้เราเลือกใช้ เพียงใช้โค้ดลด ไลน์ห้าห้า นะครับ ก็จะสามารถลดได้ถึง ยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง Android iOS และ พี ซี ลิงก์อยู่ใต้ description ใส่ไว้ให้แล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่ผมอีกแล้วนะครับ ผมนิเจคนคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอีกแล้วนั่นเองนะครับ วันนี้เราอยู่กับตัวบอสมืดนะครับในร่างเก้าดาว max นั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแยกนะครับ หลังจากที่เนี่ยเราทำเก้าดาว max ไปแล้วนั่นเองนะครับ จะไม่รีวิวก็กระไรอยู่นะครับทำเก้าดาว max ทั้งทีเนาะ วันนี้นะเดี๋ยวมาลองเล่น พี วี ให้ดูกันนะครับ ว่าหลังจากล่าสุดแล้วเนี่ยผมก็ไปแตะ Master สองนะครับ แต่ก็จบไม่ได้ เพราะว่าอ่ารอบล่าสุดเนี่ยขนนกหมด แล้วก็รู้สึกว่าคะแนนเนี่ยมันเฟ้อขึ้นมันดีดขึ้นไปมากนะครับ ในเวลาแบบไม่กี่ชั่วโมงสุดท้ายของวันเสาร์เนี่ยเรียกได้ว่าคะแนนดีดไปเยอะมาก ผมตามคะแนนไม่ทันก็เลยตกมาเป็นต้น Master สามนั่นเองตกเอ่อน่าจะตกประมาณนาทีสองนาทีสุดท้ายนะครับสามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มแล้วนะครับ ดูในไลฟ์ได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะบอสมืดนะครับก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะก็เป็นตัวที่ damage หนักนะครับ skill ข้ามแล้วก็มี combo ที่ดีนะครับมีความสามารถเป็นต่อต้านหยุดเวลาด้วยนะครับมีฟื้นพลังอีกเนาะผมก็เดี๋ยวจะรีนะครับเดี๋ยวขอหาตั๋วกับตั๋วแจกฟรีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมารีเนาะให้มันเป็นอ่าเป็นร่างโคลนนะครับเนาะจะได้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็ใช้ฟื้นพลังไปก่อนนะ ไปดู damage นะครับไปดูความเก่งกาจใน stage กันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นยังไงมา เราจะขอดูจากตรงนี้เลย นี่อ่าลองเล่นแบบด่านแบบใกล้ๆสุดท้ายเลยมา ยิงหายหมดเปล่าแบบยิงเก่งเปล่าแล้วมาดูกันฮะ นี่แร่น้อยด้วยเราใช้รถแร่สามจุดนี่ยิงหมดฮะ ได้ยิงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill ใช่ไหมเออพอไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill เนี่ยมันก็เลยจะไม่ค่อยออก skill นั่นเองนะครับ นี่แน่ นี่แน่ ช่วยกันยิงฮะ อ่ะเมโกมินมาช่วย นี่แน่เรียกได้ว่าสุดจอฮะที่เราเห็นอยู่นี่คือแบบระยะแบบนี้คือสุดจอฮะ skill ของเขาเนาะ นี่แน่หนุนยนต์โดนยันหน้าป้อมเลยครับระยะแบบนี้ สุดจอฮะเรียกได้ว่า damage เขาเยอะมากเนาะ นี่นี่นี่นะคนที่ยังเปิดไม่ได้สำหรับตัวบอสมืดเนี่ยนะครับต้องรอดูช่วงสิ้นปีนะครับเนาะเผื่อตู้ธาตุยอดนิยมตอนสิ้นปีเนี่ยมันจะมาแล้วก็บอสเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาสูงเหมือนกันนะครับถ้าได้บอสมาเนี่ยทีมหลายๆทีมเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นเยอะนะครับเหมือนผมเนี่ยนะครับพอได้แบบบอสเข้ามาช่วยเนี่ยกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยทีมเราดีขึ้นเยอะเลยนะครับสู้กับใครๆก็ได้แล้วตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าแบบหันไปทางไหนก็เจอแต่บอสนะครับมีบอสเยอะมากฮะหันไปทางไหนก็มีแต่บอสมืดอัปเกรดธาตุใส่รองเท้ากันเต็มเลยนั่นเองนะครับบางทีมก็ใช้เป็นเอ่อเขาเรียกว่านะเป็นเกียร์วิ่งนะเป็นลูกโป่งบ้างแหละเป็นอย่างอื่นบ้างนะครับที่ใส่อัปเกรดธาตุได้แบบไม่ต้องเติมเอ่อไม่ต้องเติมเปิดกาชานะครับแต่ก็ไปชิงใน stage วิ่งเอาก็มีเนาะ เอาล่ะไปลองดูกันบ้างครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปที่อยู่ในเอ่อ พี วี พี หมุนเวียนนะครับ มันอาจจะ map สั้นไปนิดนึงนะครับ มันอาจจะเล่นอาจจะดูยากนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมากลับมาสู่แบบปกติแล้วนะครับ พี วี พี แบบปกติฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับ เห็นไหมไปทางไหนก็เจอแต่บอสมืดครับ เฮ้ย บอสมืดใส่เกียร์อันนี้เหรอ ไม่น่าสนใจ เขามีโยโอ้ยมทูตวิ่งเร็วด้วย โอ้โห ความเร็วในการเคลื่อนที่สองจุด เร็วมาก น่ากลัวมากเลยอะยมทูตวิ่ง โอ้โห วิ่งสองร้อย <laughs> ยมทูตความเร็วในการวิ่งสองร้อยคุณพระ วิ่งเร็วไปไหน แล้วเขาใส่ตัวบินมาถึงสองตัว เอาลองสู้หน่อย ยมทูตวิ่งเร็วมากอะสองร้อยเลย เดี๋ยวขอเอา อ่า ขอเอาใครออกดี เอานี้ออกแล้วกัน แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเอาลูเดียสออกเราจะสู้เลมได้ไหมอะ <laughs> เราจะสู้เลมได้ไหมอะ เพราะว่าเลมถ้าไม่มีธาตุไม้เลมมันจะแบบมันจะเหิมเกริมมาก อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาลูเดียสเข้ามาแทน พอลีกเริ่มสูงขึ้นเนาะนะครับ เราก็ต้อง เอ่อ เรียกได้ว่าต้องพยายามจัดทีมในการเล่นแบบดีๆนิดนึงนะครับ เราจะใช้แบบทีมเดียวตลอดก็ ก็ไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ เราต้องปรับไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทีมที่เราเจอนะครับ ลีกที่เราอยู่เป็นยังไง แล้วก็ค่อยๆจัดทีมแล้วกันเนาะ โอ้ยยมทูตเขาวิ่งเร็วด้วยถึงหน้าบ้านเลยปะเนี่ย โอเค เขาเอาเขาอาจจะไม่มียามาโตะหรือเปล่า ถ้าเขามียามาโตะหรือนาฬิกาปู่เนี่ย มันอาจจะวิ่งเร็วกว่านี้ โอ้โห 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 damage รุนแรงมากครับ ขอพัดก่อนเลย ยมทูตเก้าดาว max อะนะ นะครับ ถึก นี่ดีๆ เห็นรูป เห็น skill รูปถุงเงินไหมฮะ ติดเต็มไปหมดเลยนะ ก็นั่นแหละฮะ ก็คือ skill ของไอตัวบอสมืดนะ skill ถุงเงิน นะครับผม อ่ะ ขอแบบกดช้าๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไม่เห็น skill ฮะ อ่ะ กดอมตะไป ตัวบินก็ปล่อยเข้าไปฮะ ตัวบินเรา เราเชื่อมั่นในหมากรุกครับ นี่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 นะยิงแตกหมดครับ ยิ่งในระยะแบบ ในระยะสั้นๆแบบนี้นะครับ ผลคือแบบไอ้บอสมืดเนี่ยมันยิงได้หมดเลยนะครับ มัน มันไม่สนธาตุจริงๆบางทีอะ ต่อให้แบบชนะทางธาตุนะครับ ต่อให้แพ้ทางธาตุ ต่อให้เป็นธาตุปกตินะครับ มันก็ยิงได้หมดนะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยมีไม่กี่ตัวจริงๆครับที่สามารถยืนได้ก็จะมีตัวที่มี skill ที่เป็นอมตะ อย่างเช่นตัวบาเรียสมบูรณ์แบบ บาเรียสมบูรณ์แบบพลัดอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นอมตะหกวิเจ็ดวินะครับ ประมาณนี้แหละที่จะไม่ยืนได้นะครับ หรือแม้แต่เป็นพวกตัวละครที่มีเฮือกสุดท้ายอย่างเงี้ยเพื่อมาขวางเนี่ยก็มีเนาะ เอ่อ ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมเล่นอยู่แล้วทำไมมันเจอแต่ทีมเก่งๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นทีม เอ่อ เป็นทีมมาร์ทสองมาร์ทสามนะครับ ประมาณนี้เลย เพราะว่าผมอัดคลิปนี่คือลีกมันเพิ่งรีมาไม่นานเนาะ คนที่เห็นอยู่ในลีกพวกนี้ก็จะกลายเป็นแบบมาร์ทสองมาร์ทสาม เพราะฉะนั้นมันก็จะเก่ง โอ้โห ดูดิ สล็อตมีบอสมืดไหมบอสมืดก็มีฮะ โอ้โห combo combo คอมจอย เยอะมาก ตัวบินอีกแล้วฮะ เอามีบอสด้วย เอามีนาฬิกาปู่ เอามียมทูต โอ้โห แล้วเขามีตัวนี้ โอ้โห ความสามารถดีด้วย เมื่อไหร่ผมจะเปิดได้สักทีตัวนี้ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะเปิดได้ <laughs> ก็หวังว่าเดี๋ยวแบบเปิดตอนนี้ก็เก็บตั๋วไว้รอ collabo ใช่ไหมนะครับ ถ้าแบบเดือนหน้าเปิด collabo เนี่ย ไม่ได้ collabo ไม่เป็นไร ขอได้โคนี่ได้ไหม <laughs> ขอได้โคมดี้ โคนี่โรงแรม ขอได้ ขอแบบอยากได้มากๆ ขอให้ได้นะครับ ถ้าได้มานี่คือแบบดีเลย ผมบอกเลย เอามาวิ่งชน มาวิ่งแบบ มันทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ มันแค่แบบมาวิ่งชนเฉยๆสำหรับไอตัวโคนี่นะ แล้วก็พวกสายการบินอะไรพวกนี้นะครับ คือเล่นได้ดีมาก อ่ะ skill ถุงเงินของบอสครับ skill ถุงเงิน debuff ถุงบนสูงถุงเงินสีม่วงๆ โดนไหมอ่ะโดน นี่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 ผสมลงนะฮะ damage จากเมโกมิน damage จากบอสมืดนะครับ damage จากบาร็อก damage จากไกทอง โอ้โห เรียกได้ว่า damage จากหลายๆตัวเนี่ยมันผสมรวมกันจริงๆครับ แล้วก็ไอตัวบอสมืดเนี่ยมันมี skill ที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่านะ มันเป็น skill ลดหลบ skill ประมาณนี้มันก็เลยทำให้แบบฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับหลบหลีก skill เราไม่ค่อยได้เนาะ เวลาโดน skill รูปถุงเงินไปแล้วเนี่ยก็มักจะโดน skill ของตัวอื่นเนี่ยซ้ำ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 ย้ำย้ำเข้าไปทีนี้ก็คือแบบเรียบร้อยเลยตายหมดเลยนั่นเอง นี่นี่ นี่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 ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเทนกะเนี่ย เล่นได้ไหม นะครับพอลีกผมสูงขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าเทนกะผมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันเริ่มมีปัญหาแล้วผมว่าเนาะเนื่องจากว่าศัตรูธาตุไฟเนี่ยเราจะเจออยู่ประมาณสองตัวสามตัวด้วยกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยเมโกมินเอ่อเมโกมินรีวายอ่าแล้วก็ตัวอะไรอีกนะเมโกมินรีวาย ตัวอะไรนะยายอะฟรีเลนอ่าฟรีเลนประมาณเนี้ยเราจะเจอธาตุไฟไม่กี่ตัวนะครับแล้วธาตุไฟแบบมัน มันมันมันไม่ค่อยแบบเจอเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าหรือว่าเทนกะเนี่ยจะต้องแบบพักก่อนหรือเปล่าแล้วก็เอาตัวอื่นเนี่ยมาเล่นนะครับเน้น combo เพราะว่าพอทีมเริ่มแบบเริ่มอยู่ลีกสูงขึ้นเนี่ยนะครับ combo skill มันก็ต้องดีจริงมันถึงจะเล่นได้ โอ้โห เก้าดาว max ทั้งทีมเลยอะ อีกสาเหตุหนึ่งที่ผมยังยืนมาสองไม่ได้แบบยืนไม่ได้แบบนานๆเพราะว่าอ่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเก้าดาว max เกือบทุกตัวเลยเห็นไหมส่วนทีมผมเนี่ยคือแบบอืมก็อย่างก็อย่างที่เห็นครับโอ้โหสล็อตใส่แส้แบบนี้คืออภิมหาโคตรน่ากลัวเลยบอกเลย ไอ้บอลเฮ้ยแต่ว่าตัวอื่นเขายังไม่เท่าไหร่นะ อืม แต่เขาถึกมากนะ <laughs> อ่ะลองเล่นดูไม่รู้จะไหวไหมตัวทำ damage หลักของเขาเนี่ยยังไม่ max อ่าเดี๋ยวลองเอา เดี๋ยวคลิปนี้ลองเอาเราลองไม่เราลองไม่ใช้เทนกะดูว่าจะมีผลต่อทีมเราไหมแล้วเอามูนมาโอเค อ่ะเราเป็นเรากลับมาเป็น combo หยุดเวลาหกตัวเหมือนเดิมนะหยุดเวลาหนึ่ง สอง สาม สี่เอาสี่ตัวหยุดหยุดเวลาสี่ตัวห้าตัวดิเออจะหยุดเวลาห้าตัว เน้น combo นิดนึงนะครับเพราะว่าพอตัวเราไม่ max เนี่ยเราก็อาจจะสู้เขาไม่ได้แล้วก็เล่นทาง combo มามามาร่วมด้วย ถ้าถามผมว่าเอาพี่ไอตัว บอสมืดพี่เนี่ยมันเก้าดาว max แล้วไม่ใช่เหรอพี่ทำไมพี่ไม่เอาบอสมืดเนี่ยมาไว้ในทีม A นะครับเวลาปล่อยเนี่ยจะได้แบบตั้งแต่ตัวแรกๆเลยถูกต้องไหมจะได้ได้เปรียบนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเอ่อปกติแล้วเนี่ยบอทมันก็มักจะปล่อยบอสมืดมาก่อน ใช่ไหมบอทเนี่ยมันมักจะปล่อยบอสมืดมาก่อนอยู่แล้วทำให้เวลาที่เราปล่อยบอสมืดไปเนี่ยมันจะชนธาตุกัน ก็คือบอสมืดเรากับกับบอสมืดเขาก็ปะทะกันถูกต้องไหมผมก็เลยแก้ทางด้วยการที่เราไปปล่อยไก่ทองกับบาร็อกก่อน นะครับมันก็จะเป็นการแก้ทางกันแบบพอดีเป๊ะเลยก็คือผมเขาปล่อยยมทูตเขาปล่อยบอสมืดมาเราก็ปล่อยไก่ทองกับ ตัว บาร็อกก็ทำ damage ใส่กันนะครับใครเปิดก่อนก็คือชนะไปเลยเพราะว่า damage มันสามเท่านั่นเองเนาะ อ่านั่นเองมันก็เลยทำให้แบบตอนต้นเกมเนี่ยเราก็ชิงความได้เปรียบนิดนึงนั่นเองนะครับแต่ในจังหวะที่บอทโหดๆเนี่ยก็อาจจะสู้ไม่ได้นั่นเองนะในจังหวะที่แบบโอ้โหบอทแบบมันเอาจริงเงี้ยนะครับบางทีปล่อยก่อนปล่อยหลังก็ไม่เกี่ยวเลยฮะบอกเลย นี่ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมทีมหลัก ไอ ดี หลักไอทีม A เนี่ยผมยังไม่เปลี่ยนทีม A ผมยังอยู่เหมือนเดิมห้าตัวเนาะส่วนทีม B เนี่ยเริ่มสลับตำแหน่งกันแล้วนั่นเอง นะ นี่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 เอ้ย เออว่ะเราไม่ได้ใช้เทนกะเราก็เล่นได้นี่หว่าใช่ไหม เออเราไม่ได้เล่นเราไม่ได้เล่นเทนกะเราก็อยู่ได้นี่ เออว่ะหรือว่าเทนกะจะต้องพักก่อนเดี๋ยวต้องลองดูก่อนเทนกะนะตอนนี้เนี่ยบอสมืดเขาเป็นตัวแบกหลักแล้วนะครับแล้วก็ damage ค่อนข้างพอเลยตอนนี้ damage คือแบบหลายตัวมาก สามสี่ ตัวเลยก็ว่าได้ damage แล้วก็แทงตัวป่วนก็มีนะครับ combo ตัดแร่มี combo หยุดเวลาแล้วก็มีเห็นช่วงนี้คนที่เขาเล่นอ่าตัดแร่เนี่ยเหมือนจะ อ่ามีมีบางส่วนที่แบบเขาพลิกไปนิดนึงก็คือพลิกไปหยุดเวลานั่นเองนะครับอย่างเช่นแบบใช้ตัดแร่แค่สามตัวสี่ตัวก็พออะไรเงี้ยนะครับแล้วที่เหลือเป็นตัดอ่าไม่ใช่ไม่ตัดแร่ที่เหลือเป็นหยุดเวลาทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยนะครับผมก็เห็นแล้วว่าทีมบางทีมเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มจะเปลี่ยนแล้วอุ้ยอัปเกรดธาตุด้วยเฮ้ยเบาล็อกอัปเกรดธาตุว่ะเฮ้ย สล็อตอีกแล้ววะ โอ้โหนาฬิกาปลุกเกียร์วิ่งอัปเกรดธาตุโอ้โห ขอลองหน่อย ยังไงยังไงก็แพ้ฮะคือถ้าเล่นเนี่ยผมว่ายังไงก็แพ้โอกาสแพ้มันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละยามาโตะกับอ่ายมทูตนะครับบวกนาฬิกาปลุกด้วยเขาวิ่งชนบ้านผมคือยังไงผมก็แพ้แต่อยากเล่นไง เจอทีมที่เขาแบบเจ๋งๆแล้วก็อยากปะทะมือบ้างนะครับถ้าเราเล่นแบบชนะอย่างเดียวมันก็แบบ มันก็ทำให้แบบเราแบบ จะพูดไงดีอะ พอเล่นแล้วมันชนะอย่างเดียวมันก็แบบไม่ไม่ค่อยสนุกอะ <laughs> บางทีบางทีมันก็แบบเบื่อๆนะแบบชนะอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยเจอทีมเก่งกว่าก็ปัดหนีอะบางทีแล้วแบบเจอทีมที่เก่งกว่าเราก็อยากจะลองประมือบ้างว่าแบบเฮ้ยเราพอยื้อได้ไหมเราพอสู้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับบางทีมันก็อยากประมือจริง นี่เอาเลยแต่ว่าเรามีบอสมืดเก้าดาว max อัปเกรดธาตุเกียร์เราดีด้วย เราต้องสู้ได้ดิ เออเอาดิ มา สู้ให้ได้ นี่ยกลอยเอาดิ ยกไป แข็งมาแข็งมาเราไม่แข็งกลับ แข็งมาเรายื้อได้เรายืนต่อไป นี่ไงอันนี้ยังเหลือยมทูตอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ปั้นเนาะถ้ายมทูตปั้นแม็กขึ้นมาได้เนี่ยผมอาจจะเอาอนุบิสออกนะครับเนาะตอนนี้คือกำลังไล่ปั้นยมทูตอยู่เดี๋ยวผมก็พยายามจะพยายามจะปั้นยมทูตขึ้นมาพอยมทูตแม็กปั๊บเนี่ยก็จะสลับกับตัวอนุบิสนะครับเนาะให้มันเป็นตัดแร่นั่นเองนะครับตอนนี้อนุบิสมันเป็น combo เดี่ยวอยู่มันเป็นตัวหนืดนั่นเองนะครับตัวหนืดมันก็มีไม่กี่ตัวนะมันก็อาจจะไม่เห็นผลมากเท่าไหร่ผมก็เลยยังยังไม่อยากจะใช้ระยะยาวเราเน้นแบบ combo ที่ที่มันเก่งๆก่อน โอ้โห เขามียมทูตกันทุกทีมเลยหรือไงเนี่ย เดี๋ยวนะตัดแร่หนึ่งสองสามสี่ตัดแร่สี่หยุดเวลาหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหยุดหยุดหยุดสามตัวโอ้โหเลมเก้าดาวแม็กด้วยขอลองหน่อยสิ ขอลองประมือกับเลมหน่อยเลม น้องเลมฮะน้องเลมก็ยังเป็นตัวที่เก่งมากๆอยู่แต่ว่าบอสมืดยิงถึงนะ ไอ้กดเปลี่ยนทีมไม่ติดแม่จบแล้วมันจบลงแล้วว้าปล่อยตัวไม่ทันบอส ยิงโดนบ้างไหม นี่ยกฮะอ่ะมูนนะมูน โอ้ยหยุดเวลา มันหยุดเวลาเสร็จเจม่วงผมตัวแบกผม จบเลยโอ้เล็มผักรัวๆเลยทีนี้ โอ้มันหยุดเวลาถูกตัวซะด้วยนะไปหยุดเวลาเสร็จลูกรักผมอ่ะโอ้เจม่วงไม่ได้เฉิดฉายเลยเกมนี้โอ้เจม่วงผมไม่ได้เสกเลยอ่ะ โอ้ไม่เป็นไรฮะเจอ damage จากอ่าจากตัวบอสมืดไปโอ้โห ผมรักเจผมรักไอ้มูลนักปั่นผมเหลือเกินอ่ะมูลนักปั่นยกเล็มขึ้นหมดทั้งฝูงเลยเมื่อกี้ แล้วถ้าไม่ถ้ายกไม่ขึ้นเมื่อกี้ก็คือแบบเรียบร้อยหมดแล้วโดนผลักกลับหมดแน่เลย อ่าบอสมืดมันเก่งมากครับคือไม่มีคำไหนจะมาบรรยายนะฮะคือมันพิสูจน์ตัวมันเองแล้วในเดือนตัวเองเนาะว่าแบบมันเก่งแค่ไหนแล้วข้ามเดือนมาเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิม นะครับเรียกได้ว่าแบบสุดจริงนี่ผมได้ความสามารถแบบยังไม่สุดนะถ้าได้ความสามารถร่างโคลนมาเนี่ยก็อาจจะดีกว่านี้อีกเท่านึงเลยเพราะว่าร่างโคลนเนี่ยมันออกมาสองตัวเลยนั่นเองเนาะ มีไง เฮ้ยใครที่มีบอสมืดนะครับแล้วไม่ปั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณพลาดมากใครมีแล้วไม่ปั้นนี่คือเหมือนแบบเหมือนกับเล่นเกมไม่เป็นนะผมบอกเลยนะครับสำหรับไอตัวบอสมืดเนี่ยควรจะปั้นมาอย่างยิ่งนะครับเนาะไม่มีอัปเกรดธาตุไม่มีโดนแน่นอนไม่เป็นไรเพราะว่าบอสมืดเนี่ยมันคือมันเก่งอยู่แล้วอ่ะมันเก่งอยู่ในตัวมันอยู่แล้วคือพื้นฐานมันก็ดีอยู่แล้วแค่ถ้ายิ่งมีเกียร์สนับสนุนดียิ่งขึ้นเนี่ยบอสมืดมันจะยิ่งเก่งขึ้นมากกว่าเดิมแค่นั้นเองเนาะแล้วก็คนที่ยังไม่มีนะครับก็รอติดตามชมในช่วงสิ้นปีลอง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 ดูว่าแบบภารกิจไม่ใช่ภารกิจอีเวนต์เนี่ยมันจะมาไหมนะครับผมว่ายังไงก็แน่นอนอ่ะธาตุยอดนิยมปีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก็คือน่าจะเป็นไอดอลตัวหนึ่งนะครับธาตุแสงเนาะแล้วก็เป็นบอสมืดนะครับธาตุมืดแล้วก็น้ำไม้ไฟอีกสามตัวเนี่ยน้ำก็น่าจะเป็นอ่าตัวชิชิไม้กันบินนะครับไม้นี่ก็อาจจะเป็นไอตัว ตัวโคนี่อ่ะโคนี่โรงแรมนะครับแล้วก็ธาตุไฟเนี่ยน่าจะเป็นเจมของสามทหารเสือประมาณนี้ผมเดาไว้นะตัวธาตุปกติที่จะมาในตู้ธาตุยอดนิยมนะครับก็เปิดตอนนั้นได้ครับตัวบอสมืดเนี่ยมีโอกาสจะมาถึงสองรอบเลยก็คือตอนท้ายปีเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมาแน่หนึ่งรอบแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือโคตรแสงโคตรมืดตอนประมาณกลางๆเดือนท้ายๆเดือนมกราคมนั่นเองนะครับผมก็มีโอกาส ใครที่มีตั๋วเยอะๆนะครับแล้ววางแผนอยากจะล่าบอสมืดเนี่ยผมก็แนะนำเอาไว้สองอีเวนต์ก็คือท้ายปีหนึ่งรอบแล้วก็ปีหน้าตอนต้นปีอีกหนึ่งรอบนะครับเปิดได้เลยสองรอบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปลุ้นเอาว่าดวงเราเนี่ยจะได้หรือไม่นั่นเองนะครับผมมา ไปดูกระดานหมุนนิดนึงก่อนจากกันนะฮะกระดานหมุนณวันนี้นะครับเปิดมาแล้วสี่ ไอ ดี ก็ยังไม่มี ไอ ดี ไหนที่ได้สิบตัวเลย นะสี่ ไอ ดี ผมย้ำนะผมย้ำว่าสี่ ไอ ดี ยังไม่มี ไอ ดี ไหนได้สิบตัวเลยนะครับได้หนึ่งตัวเนี่ยบาง ไอ ดี เท่านั้นนะ ไอ ดี หลักผมก็ได้หนึ่งตัวประมาณไม่กี่ตัวเอง สามสี่ ตัวเองมั้ง นะครับส่วน ไอ ดี อื่นๆก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ได้หนึ่งตัวนะแต่สิบตัวนี่มันไม่ยอมออกเลยจริงๆอันนี้คือแบบออกยากแบบยากเวอร์มาก แต่เห็นคนอื่นบอกว่าเฮ้ยพี่ผมออกแล้วหนึ่งรอบสองรอบอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าคุณดวงดีแบบไปทำบุญมาจากไหนแต่ผมเนี่ยมันก็วนอยู่แถวๆเนี้ย <laughs> กบอัลต้าผมยังไม่เคยได้เลยมั้งใช่ไหม เดี๋ยวนะมันมีแบบประวัติไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่มีด้วยไม่มีประวัติบอกด้วยแบบว่าเคยได้ของรางวัลอะไรไปบ้าง <laughs> ก็คือตามนั้นเลยนะครับคือแบบไม่ยอมออกนะครับตั๋วสิบปีเอ้ยไม่ใช่ตั๋วสิบปีตั๋วสิบใบนะครับผมเนาะก็เอาไว้แค่นี้กันสำหรับคลิปนี้ครับใครที่เข้ามาดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ก็แชร์ผมเจอเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย